สวัสดีจ้า เพียวเพียวเต็งตอง ชาแนล จ้า เพียวเพียวเรียวๆมาแล้ว แกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวก
ของคุณแม่ต้องพิเศษกว่าเพื่อน
เนี่ย แกงเห็ดปวกพี่น้อง ตักเลยตักเลย อืม
ของคุณแม่ต้องพิเศษกว่าเพื่อน
ไหนดูเกิดโมนางผีก่อน
เดี๋ยวยังสูบยา
ยังไม่กินข้าวก่อนที่ล่ะ
นี่
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มา
หานั่ง
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มา
อ้าว ต้องเปียกแม่หมดแล้ว
ฮะ
เอา
นี่เด้
ใกล้ว่าจะแกงเห็ดไปถ่ายเคยกินก๋วยเตี๋ยวกัน
หิวข้าวดิ
ว่าเขาจะต้องกิน
โอ้ก็นึกว่าอันนี้เนาะว่า
ฮะ
ว่าเมื่อหาโมงได้กินให้มันเดี๋ยว
เนาะบัดนี้ว่านี่กบเลย
โอ้ยเพิ่นมาเพิ่นย่างเพิ่นเพิ่นบ่บอกเฮาได้ว่าลาเครื่องมือบ่โทรมาบอกเฮาได้มาถึงบ้านเก็บของเสร็จหรือยังเพิ่นว่า
เที่ยง อืม อืม
ถามลูกน้องมีสูสิมีคนสิล่าบ่เนี่ยแต่บ่ล่ากูสิล่าวะ
เออ ก็แทนที่แทนที่ออกจากโรงงานมาเฮาสิลาเครื่องมือเด้อโทรบอก บ่เลยมาถึงบ้านเก็บของเสร็จหรือยังเฮ้อเฮาว่า โอ้ยจะไปก็จะไปโพด
เออ
เฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง
หลายค่ะ
อืม
หากินหมานบ่
เฮ็ดอยู่ค่ะต้อง เฮ็ดอยู่ค่ะต้องน้ำพริกกะปิ เข้ากันได้จังซี่เลยพี่น้อง
ถูกใจสาแล้ว
ไปแล้วไปหาอะไรทำต่อ
อืมทำได้แล้ว
เอาปอนใหม่ไม่เห็นคลิปอยู่
ยัก
เสียกเป็นเรื่องเสียกแหงจะมาตุ่นกล้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
เสียกมัด
เอาไว้กระเป๋าเลย
แบบ หาแช่ตู้เย็นมาให้ไม่ให้พ่อนว่า อันนี้มันก็แกงแล้วไม่กินพุ่นก็ได้ว่าซั่น โอ้หันแกงแล้วต้องคือสิบ่ไปฮอดพุ่นดอกก็เลยว่า
อืม
เฮ็ดละโงกก็มีอะใครเฮ็ดละโงกพี่น้องอืม
สุดยอด
อืม
อยากแม่หอด
ยอด เฮ้ยเดือดจริง
อ้าวมันสุกมาแล้วบ่ยา
รีบมานะ
เดี๋ยวสิเบิร์ดก่อน
เออ
คนเยอะมาก
อุ้ย อีซ่ายังคำใหญ่อยู่เอาเอ้ยบัด
ตายแต่วันนี้ไม่ได้กินอะบอล
อืม
อิ่มแล้วนะ
อืม
เออก็กิน
ไอ้เก็บมาเนาะเก็บมาแล้วแกงเลยแล้วมันจะหวานเลยเนาะ
แม่
เดี๋ยวต้มแล้วมันอันนี้แล้ว เลย
ไม่ผิดเลยเหรอ
อ้าวว่าแล้วเลอะเศร้าเลยบ่
มาอิ่มเลยดิ
อืม ไข่ละโงกพี่น้อง เนี่ย ห่อเขานำนำทาง ไปรถมันติดพอได้ไปฝุ่นเขาให้เขาไปปลาไปดงอีก รอชายแดนอีก
อันใดอีก มันเข้าไปเหรอถ้าเข้าไปนะ
หืม มึง เอาไปรอชายแดนทางนี้หน่อยแล้วต่างจะโพนำได้บ่ฮู้แล้ว
ช่วยสงสาร
นี่เสียกมาอยู่นั่น
เนี่ย
เสียกวะเดี๋ยวหาเสียกมากันโอ้ เสียกกูได้ซื้อมา
ไปฝน อ้าวผู้ประตกใจ
เป็นตาย้านบ่รู้
อยู่บนยาง
คลิปนี้เขาเด้อเนี่ยแค่นี้แค่นี้แล้วจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ะเพียวๆเรียงเรียวเต็งตอง ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วจ้าแค่นี้แหละจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย กับแกงเห็ดละโงกไอ้แกงเท่าไอ้เห็ดละโงกเห็ดปวก แต่เมืองแป๊บเดียวจะหมดถ้วยแล้ว